หลวงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็มาตัน พญาวันก็มาฮอด หมู่ลูกหมู่หลานก็บ่ละฮีเสียหมอง บ่ละกองเสียเป่า เอาเป่งเป๋นเก๊าพร้อมได้พญาลูกเต้ากู้คู่กู้คน เอานั่น
หนานเกียง เกียงศักดิ์
เกียง
เกียงศักดิ์
เกียงศักดิ์เป๋นเก๊า พร้อมด้วยลูกเต้ากู้ ภรรยา ลูกเต้ากู้กู้คน จะมีมธุ บุปผา ข้าวตอก ดอกไม้ เฟืองเตียน พร้อมด้วยน้ำพุ ขันโท กั๋นกะ วังใดหมู่นี้ จะมาคารวะหื้อตั๋วหื้อข้านี่ ตี้ได้เป๋นเฒ่าเป๋นแก่ ตี้ได้เป๋นป้อเป๋นแม่ จะติดแต๊ดีหลี หมู่ลูกหมู่หลานได้แจ้งแก้ววินา แจ้งผ้าวิหลังก็ดี จะได้ขึ้นอัน <coughs> ได้ขึ้นอัน นี่นะ แจ้งแก้ววินา แจ้งผ้าวิหลังก็ดี จะได้ขัดขึ้นตี้ต่ำ ได้ย่ำตี้สูงก็ดี จะได้ค้ำขัวไก่หน้า ค้ำต้าไก่วังก็ดี จะได้ขัดตำก็ดี บ่ได้ขัดตำก็ดี อุ้ย อย่าหูหื้อกำหื้อลูกหื้อหลาน บ่ห้ามหันตังในแม่ว่านี่ในปาน ขอหื้อหมู่ลูกหมู่หลานนี่ มีวิจกวิจารณ์อันแหลมอันเสียว กึ๊ดอันใดก็ขอได้เผียวชุกชิง กว่ายิ่งเมืองบน จุมปูวนใหญ่กว้าง หื้อเถิงตี้อยู่ช่างมลสมปาน ก๊าขายหลายหล่องต้องบ้านเตียวเมียง ก็ขอหื้อได้สมกำเปียง ชุกหยั่งจุดเจ้าเวียงยืนยาว หื้อได้ 120 ขวบเข้า เข้าว่าจ๋า เลี้ยงงัวก็ขอหื้อมีหลาย เลี้ยงควายก็ขอหื้อปันแผ่ มีลูกมีหลานก็ขอหื้อสอนอยู่ถ้อยฟังกำ ทำนาและได้ทำไฮ่ ก็หื้อได้ข้าวใหม่เต๋มสาง เดินตางไปตางวันตกวันออก เข้าใต้หัวเหนืออันใดก็ดี หื้อเป๋นแต่ฮักแต่คนตังหลาย เคราะห์เปิ้นมาปัน ยังเปิ้นมาแปดก็ดี เคราะห์มาคืนหมาน เคราะห์มาวันมาฮ้องก็ดี ตกไปจากเนื้อจากตั๋วจากหัวจากคิง ตกจากใบบัวใบบอน ว่าฉันติดแต๊ดีหลี ตั้งแต่นี้ไปตังหน้าก็ขอหื้อหมู่ลูกหมู่หลานนี่ อยู่เฮาโชคดี อยู่ดีมีสุข อยู่ใจ๋ไปก็ขอมีโจค ไปตางใดก็ขอมีโจคมีลาภเด้อ สัพพีติโย วิวัชโรโค วินัสสันตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวา นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตา จุติปันโน สุขัง พลัง
สาธุ